ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีนะ สวัสดี ตอนบ่ายๆบรรยากาศ ฝนตกพี่น้องนะ นี่มืดไหมด้านนี้จอนี้เอ้ามืดบ่พี่น้อง อ่ะหลังสลากกินแบ่งออกไปเนาะค่ะเนาะ แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสองพี่น้อง สองตัว
สี่หก
สองตัวสี่หก แอดสิบห้ามาตามแนวทางพระอาจารย์รัฐธรรมนูญ เอฟ
เลขวิ่งเข้า
เลขวิ่งเขา เอฟ ซี กะเสียดาย เอฟ ซี เสียดายยังตีพี่น้องตี เอฟ ซี ว่าอู้ยแอดมินเจ็บนี่ แต่มันแตกสามตัว อ่ามันออกแปดหนึ่งสองเนาะพระอาจารย์ให้แปด แปดหกสอง
ครับผม
พิษตัวเดียวพี่น้อง เอฟ ซี เสียดายหลาย อ่ะแต่ว่าอ่ามือที่ปล่อยคลิปเนาะออก แนวทางต่างประเทศ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาแอดมินไปเมืองก็โอ้แม่นอีหลี อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเด้อนะคะ สิพาไปตามแนวทางพระอาจารย์รัฐธรรมนูญทางช่องบ่ได้เดินทางไปแต่ว่าพระอาจารย์ส่งแนวทางมาให้แล้วนะเป็นแนวทางต่องวดเพิ่นว่าอ่า ให้ก่อนเดี๋ยวสิดังเดี๋ยวสิอั้นเพิ่นเพิ่นฝากมาวางซั่นละนะ สำหรับผู้ใดที่ติดตาม พระอาจารย์อยู่เด้อค่ะเด้อนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะ ผู้ใดที่ บ่ได้ไปไสมื้อนี้ฝนมื้อนี้ฝนตก มัดมือพี่น้อง ตกแต่เมื่อคืนนี้ นะตกทั้งวันเลยนะ ก็เลยถือโอกาสหาแนวทาง เด็ดๆฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่อง เฮา อ่า สำหรับ แนวทางวันที่หนึ่ง ตุลาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบหกนี่เพิ่นให้มาแล้ว นะ เพราะแม่นว่าออกแล้วจังให้ อันนี้ให้ก่อนออกเลยให้ต่องวดมาเลย นะเพิ่นให้ต่องวดมาเลย ให้ต่องวดมาเลยนะคะสำหรับแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัววิ่งนะพี่น้องนะตัววิ่งใน เอฟ ซี ถามกันผมมาหลายเลยของพระอาจารย์ แอดมินเจี๊ยบพระอาจารย์ให้ตัวใดเนี่ยวิ่งเอา มาแล้วนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากจะไป อ่าร่วมบุญนำพระอาจารย์ เพิ่นจำพรรษาอยู่วัดโพธิ์ชุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดคิดฮอดเพิ่นก็ไปเยี่ยม ไปทำบุญนำเพิ่นได้อยู่วัดโพธิ์ชุ่มพุ่นละอำเภอเพ็ญ นะฝากข่าวผู้ใดที่ถามหา <laughs> อ่ะนะ ตัววิ่งยังไม่หลุดนะคะปล่อยมาเลยเพิ่นว่า ให้มาเลยต่องวด หนึ่ง หนึ่งตุลาเนาะพี่น้องเนาะหกหก เดี๋ยวดูลายแป๊บนึงก่อนนะ แท้เด้อพี่น้องเด้อ
แนวทางของพระ
ชุดแท้นะคะชุดแท้นี่ลายมือเพิ่นพี่น้องนี่ลายมือเพิ่น
รัฐธรรมนูญ วัดโพธิ์ชุม
อ่าเดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบจะเขียนให้เพราะว่าจะตัวเล็กนะนี่ลายมือพระอาจารย์
เป็นปล่อยมาเลย
อ่าให้มาแล้ว
วันที่หนึ่งตุลาได้
เจ็ดกับเก้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์รอบนี้เพิ่นว่าเจ็ดกับเก้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์ แอดเจี๊ยบเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า
เจ็ดกับเก้า
อ่า
มาร้อยเปอร์เซ็นต์
แมนแมนแมน
เอาว่าหันแต่ว่าสี่มาร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า รอบนี้
อ่า
เก้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ
ก็ต้องฮ้อดล้านดอกเพิ่นว่าเอาร้อยเปอร์เซ็นต์พอ
โอ้พี่น้องเลย
ค่ะ
จับคู่เกิดมันแตกได้ว่าหัน
เนาะมันขาม
แปดหกหนึ่ง
ออกแปดแปดหนึ่งไม่แปดหกสอง
อ่าแปดหกสอง
มันออกแปดหนึ่งสอง
อ่า แล้วก็เลขวิ่ง
แต่ว่าเลข อ่า
วิ่งสี่พร้อมพี่น้อง มีสามสี่อ่ามีสี่สี่มีสี่หายสิไหม
วันนี้ที่ชุดเต็มพระอาจารย์อาจจะมีก็ได้เพราะว่าตัดออกอันนี้คือให้เห็นชุดเต็มก่อนเนาะมาเองเนาะเพราะว่า
อ่า อืม อืม
เพิ่นส่งมาให้เหลือแค่สี่หางแสดงว่าเพิ่นตัดเพิ่นคัดแล้วมันจะออกแล้ว
ครับผม อืม
ไม่แน่ชุดเต็มอาจจะมี
อืม
นะ เจ็ดกับเก้ามันว่า
อืม
ตัวตัวเดียวนะคะเจ็ดกับเก้า
ใครติดเจ็ดติดเก้ามีโอกาสรวย
แมน
สำหรับงวดนี้พี่น้อง
แต่ว่าแต่ว่าพิเศษรอบนี้พระอาจารย์เด่นมาให้อยู่พี่น้อง
อ่ะ
เพิ่นวงกลมให้พร้อม
โอ้
ปกติพระอาจารย์บ่ได้วงนี่
อาจจะจะไม่เน้น
เพิ่นบ่ได้เน้น
อ่าแต่ว่าตัวงวดนี้
งวดนี้เพิ่นเน้นมาให้อยู่เน้นให้แต่ต่องวด
เน้นให้เลย ครับผม
เพิ่นย่านว่าเดี๋ยวมัวๆมาเดี๋ยวไปชนผู้นั้นผู้นี้
ส้นเลข
อ่ะ
ที่กระเจ้ามาอ่ามันอาจจะดัง
ไอ้ดัง แม่นที่หลัง
วิทยา เพิ่น จะให้มากโค้งสุดท้ายที่พี่น้องแต่ว่าอันนี้ให้มากกว่าไข่เลย
โค้งสุดท้ายตัดมา อันนี้คือชุดเต็มนี่บัดนี้
ชุดเต็ม
อ่าไม่ไม่แน่นะรอบเมื่อกี้อาจจะมีมันอาจจะมีก็ได้สี่หกพระอาจารย์อาจจะตัดออก
เพิ่นตัดออกให้เหลือ
มันเหลือสี่คู่
สี่คู่สี่หาง
เห็นป่ะพี่น้องมีสี่เด่นสี่
อ่า
<laughs> เพิ่นเลยให้ชุดเต็มมา
ครับผม
ให้พิจารณาเอาให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะ
อืม
ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชม เอาเจ็ดสองเจ็ดสาม
อ่า
เจ็ดห้า
โอ้ติดเจ็ด
อันอันนี้คือติดเจ็ดเนาะไม้เนาะ
ครับผมถ้าติดเจ็ดถ้าเจ็ดมา ถ้าเก้ามา
เก้าเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า
อ๋อ
เก้า หก เก้า เจ็ด เจ็ด หก กันเบิ้ลเจ็ดเจ็ด
อ่า
เดี๋ยวอืม มาแล้วนะแนวทาง
อืม
แนวทางพระอาจารย์รัฐธรรมนูญพี่น้องเอาเห็นบ่ นี่พี่น้องอันนี้คือชุดเต็ม
ครับ
นี่คือชุดเต็มนะคะชุดเต็ม
อื ม
แต่ว่าเพิ่นก็มีเน้นให้อยู่พี่น้อง
อืม
ก็บ่รู้ว่าโค้งสุดท้ายพระอาจารย์สิส่งมาให้แอดมินเจียอีกว่าสำหรับตัวเด่น กับชุดสามตัว
อืม ครับผม
ชุดสามตัว ถ้าผู้ใดรอกับพิมพ์รอไปถ้าถ้าได้แล้วแอดจะลงให้
อืม
ที่ว่าแปดหกสองหรือว่ามันเป็นอ่าแปดหนึ่งสองเนาะมหาเฮงเนาะ
ครับผม
อันนี้เพิ่นให้มาจากสี่แล้วพี่น้อง
อื
นี่
ม
นะคะ
อืม
นี่คือชุดเต็มนะพี่น้องเด้อ
อืม
แล้วจะวงมันนี่
เอออาจารย์เพิ่นวงมาให้พร้อม
เพิ่นวงมาดิ
แสดงว่าเป็นตัวเน้นสุดๆเด้อพี่น้องเด้อ
แต่สิเน้นต้องไปหาหยิบจับตัวบ้างจำนายไปบ้าง
เน้น อ่า
ไปสลากกินแบ่ง
เอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องเพราะว่าเพิ่งต่องวดเอง
พึ่งต่องวด
เนาะ แต่ว่าจะวงตัวไหนจะเน้นตัวไหน
สีว่องใสพี่น้องสีว่องใสพระอาจารย์ให้ว่องนี่ อีกแล้วตัวเก้าตัวเดิมนี่
โอ้
ตัวได้แล้วมาให้
อ๋อสิบเจ็ดเจ็ดสองพี่น้อง
ค่ะ
อ่า
นี่อีกตัวหนึ่ง
ถ้าใครว่างบน้อยก็คือเจ็ดสองเจ็ดสาม
ตามตัวนั้นพี่น้องตามไม่ได้เจ็ดสาม
โอ้ยเจ็ดสามเอ็ดนี่มัน
เออหรือว่าจะมาหรือว่าจะมาวันที่หนึ่งตุลาพี่น้อง
เจ็ดสองเจ็ดสามได้พี่น้องเด้อ
<laughs>
เพิ่นเน้นมาให้
เออแล้วนี่ตัวตัวว่องสุดท้าย
เอา ตัวเลขวิ่ง
ไม่แน่ไม่แน่ของสุดท้ายพระอาจารย์อาจจะส่งมา สำหรับสามตัว
อืม
ไม่ว่าตัวตัดแต่ว่านี่ก็ตัดแล้วล่ะพี่น้องต้องวด ว่องมาเลยนี่เห็นไปพี่น้องเห็นไป
อืม
แนวทาง
เอา เน้นๆอาจจะมาด้วยกันวิ่งเจ็ดวิ่งเก้าอาจจะมาด้วยกั้น
โอ โอ้ตัววิ่งนี่บ่มาเอง
ครับผม
อาจมานำกันเนาะ
ครับ เอาสามคู่สามหางที่เพิ่นเน้นมาได้อพี่น้องเด้อ
อ่า
เอาไปพิจารณาเบิ่งครับผม
อ่าผู้ใดที่ที่ติดตามเลขวิ่งพระอาจารย์นี่
อ่า
แอดมินเจี๊ยบจะขึ้นมาตามพระอาจารย์แน่นี่แหละพี่น้องได้มาแล้ว
นี่ตัวร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นย้ำมาจังซั่นล่ะเพิ่นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เอา
เอาสำหรับพี่น้อง
ค่ะ
โชคกันนะ
พิจารณาเมืองนะพี่น้องเด้อนะคะ อ่าฝากตอน เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่นะที่ว่าแอดมินเจี๊ยบจะขึ้นมาตามเลขวิ่งพระอาจารย์แน่ได้มาไป อ่า นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตองวดถือว่าเป็นชุดเต็มนะเป็นชุดเต็มให้ เอฟ ซี เขาเอาไปเสี่ยงเมืองก่อน ถ้ามักน้ำเพิ่นก็จังค่อยไปหยิบไปจับ อ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นว่างแผงไป เพิ่นมีไปเจ็ดสองเจ็ดสามนี่คือตัวเด่นหรือสิมานํกันนี่นี่ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่พี่น้อง นะคะ อ่ะจอเห็นไหมอ่าแคปภาพนะคะฝั่งนี้ หลายจอพี่น้องนะคะอ่ะฝั่งนี้นะพี่น้องเด้อแคปภาพ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเนาะค่ะเนาะ อ่านี่เห็นบ่ บรรยากาศ ฝนตก โปรยปลาย บรรยากาศดีดีมหาเฮงนอนรับแล้วพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาสามตัวว่าซั่นว่าอาจารย์บ่ให้สามตัวมาเพิ่นสิเป็นนอนเอาสามตัว <laughs> เอาเป็นบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ก็ไม่รู้ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นสิมีย้ำตัวใดก็รอติดตามไปนำกัน เอ่อถ้าได้จังใดเดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบก็จะลงให้คือเก่าล่ะพี่น้องนะคะก็อยากให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮามีโชคมีหมาน ผู้ใดติดติดตามทีมงานอยู่ก็ให้เฮงๆปังๆนะ ไปที่ยังบ่ทันได้ อันนี้ก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเพิ่งต่องวด มักนำบ่เจ็ดสองเจ็ดสามเก้าเจ็ดตัวเด่นของพระอาจารย์เพิ่น อ่ะชุดเต็มอย่าลืมนะคะอ่ะย้ำก่อนจะจบคลิปนะคะเห็นบ่ผู้ใดบ่ได้เห็น วิ่งเจ็ดกับเก้านะคะเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้า เก้าศูนย์เก้าสองเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเจ็ดหกชุดเต็มพี่น้อง ฝากตอนหลัง อ่า สลากออกไปนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ให้ เอฟ ซี เฮามีโชคมีหมานให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะเด้อนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ